ครับคลิปนี้มาแนะนำการใช้งานแอป เซอร์เวย์ บอย พี หก นะครับ ก็เป็นสูตรที่ห้านะครับ ก็เข้าแอปมาเข้าสูตรมาแล้วนะครับ เราก็ก็จะมีนะครับ ป้อนจุดตั้งกล้องนะครับ N S T N ตัวนี้คือจุดตั้งกล้องนะครับ ก็ป้อนค่า N ค่า E นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นจุดจุด back นะครับ ป้อนค่า N ค่า E นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ป้อนมุมมุมเปิดนะครับ เซตศูนย์นะครับ ตรงนี้เราเซตศูนย์จากจุด back นะครับ แล้วก็เปิดเปิดมุมไปยังหมุดที่เราต้องการทราบค่าพิกัดนะครับ ตัวนี้ป้อนเป็น เป็นในรูปแบบของทศนิยมเลยนะครับ ไม่ต้องแปลงนะครับ เดี๋ยวแอปจะแปลงให้ อันนี้ก็คำนวณมาแอปคำนวณให้อ่ามีมี azimuth backsight นะครับ แล้วก็ azimuth four แล้วก็ค่าพิกัด เอ็น อี นะครับ ของจุดจุด four นะครับ ก็การใช้งานก็ประมาณนี้ครับ แอปจะคำนวณให้ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้มาถึงสูตรที่ห้าแล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อทักเข้ามาได้เลยครับ